ว้าว what a loser ดูไอ้ขี้แพ้นั้นเต้นสิฮันแน่ปากดี skin ยังไม่มีเติมไอ้นี่ อย่าคิดว่าแต่งตัวเป็น noob แล้วผมไม่กล้ารังแก noob ต้องเจอกับ noob เว้ย ดูนี่ ผมมีเพื่อน noob มาด้วย 3 คน เอ็งไปหลบอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง แม่ลงทุนถึงกับตั้งประเทศแล้วก็ตั้งกองทัพ เพื่อหลีกหนีจากการโดนบูลลี่กลับอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องพูดมึงอะกูมาละ เจอกับกู กูบุกไปเลย เป็นไงล่ะมึง บุกเลยแผ่นดินแตกสลาย Lost in Brazil What the freak โอเคฝากไว้ก่อนกูแค่อ่อนให้เฉยๆ By the way คุณผู้ชมครับในวันนี้ผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Noobs War นี่จะเป็นเกมก็ผมที่เราจะต้องไปบุกเขตบุกอาณาประเทศของไอ้พวก noob ขี้แซะ See look at that look at this เจ้าพวก noob พวกนี้เนี่ยครับมันขี้แซะหลบอยู่หลังคีย์บอร์ด แล้วผมจำเป็นที่ต้องใช้กองทัพของผมบุกเข้าไปโจมตีเมืองเขา แต่ปัญหาของผมคือกองทัพ noob ที่ผมมีเนี่ยกาก และไม่สามารถบุกเข้าทำลายฐานที่มั่นของไอ้ noob เวรพวกนี้ได้ ผมควรทำยังไงดี ใช่ ผมควรที่จะต้องซื้อคนมาเพิ่ม เรียบร้อย ผมซื้อ warrior มาเพิ่ม 4 คน 5 คน แล้วก็ซื้อมือธนูมาด้วย ซื้อ noob มาเพิ่ม นี่ พลังโจมตีทั้งหมด 625 ผมจะทำการบุกนะครับประเทศที่มันกระจอกกระจอกก่อนเลย นี่ อันนี้ win rate 16% โอ้แย่แล้วนี่กูกระจอกมากกว่าแล้วเนี่ย มีประเทศไหนกระจอกกระจอกบ้างครับผม Oh no Oh no win rate 6.5% เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ประเทศไทยเปล่าวะ ใช่ไหม ไม่ อันนี้เป็นเขตปกครองฟิลิปปินส์เดี๋ยวก่อนนะมึง เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดเงินก่อนนะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้เอาเงินของเรามาพัฒนากองทัพเว้ย ตอนนี้กองทัพของผมมันกระจอกเกินไปว่ะ เดี๋ยวซื้อ archer มาเพิ่มอีกหนึ่งคน นี่เป็นไง โจมตี 725 กูอยากตาย เฮ้ย แป๊บนึงผมสามารถโจมตีอันนี้ได้ win rate 100% Yes yes let's go let's go ทำลายทำลาย บุ่มปั๊มบุ่มปั๊มบุ่มปั๊ม yes oh my god เราสามารถ defend ได้ด้วยเหรอ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะทำการเอาพรรคพวกของผมนะครับ เข้าไป defend ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการ attack ตรงนี้ด้วย นี่แหละ เราจะไม่ได้ต้องบุกยึดหลายที่นะครับเพื่อที่ประเทศพวกนี้ครับผมมันจะ generate เงินให้กับเรา คุณผู้ชมนึกภาพออกปะเอาล่ะ ผมมาทำการโจมตีอันนี้ด้วย สุดยอดมาก นี่เป็นไง ค่อยๆยึดค่อยๆยึด สบาย ชิวๆเว้ย เหมือนกูโดนตีอยู่เปล่าวะคุณผู้ชม You stop please เค เฮ้ยเดี๋ยวกูโอเคปุ๊บแล้วมึงบุกยึดที่กูมันคืออะไรวะเนี่ย มันเป็นเจ้าหมอเนี่ยคุณผู้ชม กูจำหน้ามันได้ <laughs> โอเคโอเคโอเคผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ของเขาคุณผู้ชมคือเขาบุกยึดแต่ว่าเขาแม่งไม่เอาทหารเข้าไปกันคุณนึกภาพออกป่ะเหมือนเขาแม่งพยายามไม่แบบฟาร์มเงินอยู่อะไรประมาณนี้เฮ้ยเดี๋ยว ใครบุกยึดโจมตีที่กู oh my god เจ้าหน้าฟ้าเดี๋ยวมึงเจอกู attack แล้ว attack village 100% เดี๋ยวมันมีการแบบ ป้องกันด้วยอ่ะคุณผู้ชมผมไม่สามารถโจมตีได้นะครับเป็นระยะเวลาแบบ40กว่าวิเป็นไงล่ะเดี๋ยวมึงโดนเรียกปรับทัศนคติเดี๋ยวโดนลูกพี่กูเรียกปรับทัศนคติเฮ้ยเดี๋ยวดิมันเป็นเกมแบบบุกยึดพื้นที่ไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมกูต้องฟังเขาด้วยวะจริงๆกูไม่ฟังเขาก็ได้ป่ะวะใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกู อัพแบบ max out นี่เดี๋ยวผมจะบุกยึดทำลายอาณาเขตของถั่วเขียวปับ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 โจมตีโจมตีโจมตีเอ้ยไม่เป็นที่กูแล้ว yes yes ผมทำการอัปเกรดได้ไหมอัปเกรดอัปเกรดเฮ้ยอะไรถั่วเขียวมึงทำอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวกู defend ก่อน defend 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 แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกท่านแน่จะทำอะไรจะทำอะไรจะมาบุกยึดคืนอย่างนั้นเหรอ oh no oh no ฉันควรทำยังไงดี no อะไรคุณผู้ชมผมจะทำการเติมซื้อ shield นะครับเรียบร้อยกูจะทำการยึดสถานที่นี้เป็นระยะเวลา15นาที <laughs> yes yes นี่มันที่ปั๊มมือของฉันโอ้ไม่ค่อย pay to win เลย โอ้โห ออสเตรเลีย unclaim นะครับคือ ที่ตรงนี้ยังไม่มีใครเคลมว่ะเพราะว่า power นั้นโคตรเถื่อนเลยอะเราจำเป็นที่ต้องมี power ถึง 26,000 เราถึงจะแบบบุกยึดที่ตรงนี้ได้ oh my god อะไรอะไรจะมาบุกยึดคืนเหรอบุกยึดคืนไม่ได้หรอกรอไปนะ15นาทีอะเพื่อนที่ตรงนี้ของกู ผมว่าผมไม่แคร์แล้วคุณผู้ชมครับถ้าไม่อย่างนั้นเมื่อไหร่กูแม่งจะได้เงินวะ เจ้าหมอนี่แม่งเพิ่งจะมาบุกยึดคืนคุณผู้ชมมันแม่งเป็นอันนั้นหมดเลยอะ มันแม่งแบบขึ้นแบบ เป็นเครื่องหมายป้องกันหมดเลยนี่เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวผมก็ต้องพยายามแบบลอยของเขาคืนบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ เพราะว่าผมอยากได้เงินนะครับผมไม่แคร์ละ ผมบุกยึดหมดอะกูไม่แคร์กูไม่แคร์กูเอาหมดกูเอาหมดอะไรอะไรกูยังมีก่อป้องกันอยู่มึงยังไม่สามารถมายึดได้เว้ย หน้าที่ตรงนี้เป็นของกูหมดเลยเป็นของกูหมดเลย สุดยอดเลยโอเคคุณผู้ชมครับผมต้องทำการ defense อีกหนึ่งนาที <laughs> ทำการซื้อ defense 1นาที <laughs> กูฟาร์มเงินอยู่เฮ้ยแต่สองที่อันนี้แม่งมีโอกาสแตกสูงมากเพราะว่าเดี๋ยว defense มันหมดนะครับ Oh no no อัพค่า defense 1นาทีแกไม่สามารถโจมตีบ้านฉันได้1นาที <laughs> หลายคนอาจจะบอกผมว่าผมนั้นเล่นขี้ขลาดนะครับและรู้อะไรไหมนั่นเป็นเรื่องจริง Oh no นี่มันดินแดนอะไรเนี่ยดินแดนที่มันเป็นเพชรโจมตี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 เรียบร้อยบ้านแตกเลยนะบ้านแตกเลย defend อีก1 นาทีกูจ่าย <laughs> เงินเพิ่มค่าการคุ้มครองณตอนนี้ผมเจอปัญหาแล้วคุณผู้ชมปัญหาของผมนั่นก็คือ ผมจะทำยังไงวะทำให้แบบกองทัพของผมที่มันตามหลังผมมันโหดขึ้นกว่าเดิมเว้ยแป๊บหนึ่งขอตัดเข้ามาในเซิร์ฟ V ผมก่อนผมยอมจ่าย 99 Robux นะครับเพื่อที่จะทำการเรียนรู้ว่าทำยังไงกูถึงจะอัปเกรดเจ้าพวกทาส noob ให้พลังของผมนั้นมันเยอะกว่านี้ได้รถถังกูอยู่ไหนกูไม่เห็นมีรถถังทำไมคนอื่นเขามีรถถังด้วยวะคนอื่นมันมีแบบ noob ได้ถือปืนกูไม่มีอะกูไม่มีอะไรเลยอะ How about เราค่อยๆที่จะแบบบุกยึดไปทีละเล็กทีละน้อยดีไหม อันนี้ win rate 72% โอเคผมทำการบุกยึดเข้าประเทศนี้เลยนะครับเราจะทำการค่อยๆยึดไป โอเคสุดยอดสวยงามมากประเทศนี้ถือว่าตกอยู่ภายใต้บริวารของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ว spawn ของกูอยู่ตรงไหนนี่กูเป็นสีอะไรกูยังไม่รู้เลยกูเป็นสีขาวคุณผู้ชมครับ เราต้องไปดูตรง spawn สีขาวเอาละเราทำการอัปเกรด spawn ของเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้เก็บเงินได้เพิ่มมากขึ้นมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดการปลดล็อกไอตัวละครด้านข้างตรงนี้ของเราอะคือเราต้องแบบค่อยๆได้โจมตีประเทศอื่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะปลดล็อกให้เราเองหรือเปล่าอันนี้ win rate 64% ผม love RNG คุณผู้ชมครับโจมตีโจมตี เรามีโอกาสมากกว่าครึ่งในการชนะ มึงทำให้กูผิดหวังเฮ้ยพวกมึงแพ้กันได้ยังไงเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวรอก่อนอันนี้ win rate 100% ผมสามารถโจมตีตรงนี้ได้โจมตี attack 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 เดี๋ยวมึงเจอกูเจอกูเรียบร้อยเอาล่ะกลายเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมต้องพยายามไล่ตามหาประเทศนะครับที่มันสามารถโจมตีได้ง่ายๆก่อนนะอันไหนที่มันแบบ win rate เกิน70ขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำการตีอันนี้45มันไม่ไหววะโอ้โหคุณผู้ชมผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถใช้ลูกกลิ้งกลิ้งไปด้านล่างตรงนี้ได้ oh my god ทำไมเขาไม่บอกผมว่ามันใช้ลูกกลิ้งกลิ้ง โอเค never mind never mind คุณผู้ชมครับเราทำการซื้อ big gun big gun 2คนเลยเฮ้ยคุณผู้ชมลองคิดดูนะเว้ยถ้าสมมุติถ้าเราแบบฟาร์มเงินในเซิร์ฟ V อย่างเงี้ย แล้วพอเรานั้นได้เงินเยอะๆกองทัพเราแข็งแกร่งแล้วใช่ไหมกูแม่งก็ออกไปบุกเซิร์ฟจริง <laughs> มันจะเป็นการแบบรังแกคนอื่นเกินไปหรือเปล่าวะมากูบอกเลยกูซื้อ big gun มาเพิ่มอีก2คนตอนนี้ power ผม 3,400 นะครับ เฮ้ยผมสามารถตีประเทศนี้ได้ มาดิ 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 เออกูจะบุกยึดยุโรปก่อนเลยนะ
20 minutes later.
มามันได้เวลาละผมไป AFK มาเกือบครึ่งชั่วโมงมั้งเก็บเงินได้9 ล้านเองไม่เยอะเท่าไหร่หรอกและผมน่าจะเอาเงินทั้งหมดไปทุ่มให้กับเฮลิคอปเตอร์สิ่งที่เรียกได้ว่าแพงที่สุด นี่เป็นไงแล้วโอ้ พลังโจมตี 30,000 โอ้มังกรแล้วมึงเจอกู แล้วคุณผู้ชมผมควรเอาเฮลิคอปเตอร์นี่ไปแบบ บุก เซิร์ฟส่วนรวม <laughs> Stop what are you doing เฮ้ยผมว่าผมน่าจะได้นะ ถ้าผมเอาฮออันนี้ไปบุกแบบเซิร์ฟส่วนรวมอะน้องๆเขาน่าจะกรี๊ดนะคุณผู้ชม โอ้โห Attack 96% นี่กูยังมีโอกาสแพ้อีกเหรอวะ เป็นไปได้ยังไงอะ win rate มันต้อง 100% แล้วดิ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ผมอยากรู้ว่าผมสามารถตีอเมริกาได้อย่างว่าอเมริกามันแบบโคตรแข็งคุณผู้ชม ไม่ใช่ อันนี้ใช่อเมริกาไหมผมว่าใช่ละ 63% ยังตีไม่ได้เลยอะโอกาสแพ้ยังมีคุณผู้ชม แคนาดานี่ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย Yeah this is it พวกมึงกูมาละตำนานคนเก่งเฉพาะเซิร์ฟวีไหนมีใครอยาก fight กูปะอันนี้เป็นที่ไหนยึดอย่างนั้นเหรอ Oh no โจมตีเลย <laughs> นี่จะเป็นการแบบกลั่นแกล้งกันเกินไปไหมวะไหนใครคนไหนที่เคยกลั่นแกล้งฉัน ฮะใครคนไหนที่เคยกลั่นแกล้งฉัน attack แบบ 100% กู attack มึง 100% เลยเอ้าสีเหลืองๆหายไปไหนแล้ววะ no ฮันแน่นี่ใครเนี่ยอเล็กซ์ว้าวอเล็กซ์นายบุกยึดไป20กว่าประเทศอย่างนั้นเหรอ เจอกูเจอกูกูบุกยึดมึงหมดเลยนะ ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยนั่นมีใครอยากจะมาบุกยึดที่ของผมอย่างนั้นเหรอเพิ่ม shield ไปเป็นจำนวน1นาทีแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ rocket ไปเพิ่มตรงนี้ด้วยเฮ้ยหวัดดีหวัดดีอเล็กซ์นายทำอะไรเนี่ยโอ้โหของเขาแบบลงทุนแบบใส่กำลังคนแบบเยอะมากๆเลยนะนี่ผมพูดจริง คุณผู้ชมดูดิคือเขาเสียเงินแบบกับการซื้อกำลังคนมาปกป้องประเทศเขาแบบโคตรเยอะเลยอะ power แบบเป็นหมื่นเลยนะเว้ย แต่รู้อะไรไหมกูตีแตกอยู่ดี <laughs> กูแม่งตีแตก <laughs> Oh my god Oh my god ทำการขโมยอันนี้โอ้โห win rate 82 ไม่เอานะครับผมจะต้องเอา win rate ที่แบบเยอะๆเยอะๆเท่านั้นนะครับพอผมว่านี่น่าจะเป็นการแบบทำร้ายหัวจิตหัวใจกันเกินไปว่ะมันเจ็บปวดนะครับของคนที่เรียกได้ว่าลงทุนไปเยอะมากๆกับกองกำลังทหารแล้วเขาโดนตีแตกภายในเวลาแบบแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวกูตีแตกเลยนะแป๊บเดียวกูตีแตกเลยนี่ผมควรจะตีดีไหมไม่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 ตีตรงนี้แตก <laughs> Oh my god Oh my god ผมควรจะบุกยึดทั้งเซิร์ฟเลยดีไหมแน่ไม่เอาดีกว่าแค่นี้มันก็แบบเจ็บปวดหัวใจจนแทบจะร้องไห้แทบจะอ้วกมาอยู่แล้วนี่ฮะเรื่องนี้สอนว่าอะไรนี่ฮะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคุณควรที่จะไปเล่นในเซิร์ฟวีนะครับแล้วก็ไป AFK ให้ได้เงินเยอะๆแล้วก็ซื้อฮอมาสัก 2-3 ลำแค่นั้นแหละคือมึงสบายเลยนะครับสบายเลยสบายตลอดทั้งชีวิตเฮ้ยแป๊บหนึ่งผมจำได้ว่ามี somebody แกล้งกูที่ต้นคลิปประเทศนี้ใช่ไหมกูจำได้นี่ไงล่ะเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูนะ ให้กูบุกยึด yes นี่ฮะเรื่องนี้สอนคุณว่าอะไรนี่ฮะเรื่องนี้สอนคุณว่าห้ามดูถูกผมตอนต้นคลิป you know ไม่ดีเลย